ก็เพิ่งไหว้เทพทันใจกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่วัดเทวราชกุญชร ฝนก็ตกหลังจากไหว้เสร็จเลยอ่ะ คือโชคดีมากคือพอไหว้เสร็จใช่ไหมพอเดินมาที่รถ ฝนก็ตกลงมาแบบหนักมาก คือเมื่อกี้ก่อนขับรถกลับมาเนี่ย น้ำท่วมถนน ก็นะหิว ก็มาทานที่ร้าน In the middle นะคะ by Kaizen ก็แถวแถวเมงจ่ายร้านเดิมร้านประจำของเชฟ คือเขาชอบมาก คือเขาชอบกินบาร์บีคิว แบบว่าเกาหลีเกาหลีร้านนี้มากก็บอกน้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ เราก็เพิ่งมาถึง เราก็เพิ่งสั่งของกันไปให้ดู หิวมากค่ะ <laughs> คือฝนตกเมื่อกี้เดินมาเปียกเลย เชฟเปียกเดี๋ยวต้องกินชาเขียวชาร้อนนะคะ <laughs> ก็ ร้านเดิมนะคะแถวแถวบ้านแถวแถวเมงจ่าย โอเค เดี๋ยวพอเนื้อมาแล้วเราจะถ่ายให้ดูว่า มันน่ากินยังไง แต่จะบอกน้ำจิ้มอ่ะเขาแซ่บเวอร์อะ คือแซ่บจริงๆเขาก็มีน้ำจิ้มหลาย ๆ แบบ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วย จริงๆเขามีกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆด้วยแหละแต่ว่า คือขี้เกียจแกะ ขี้เกียจแกะ คือเมนูเขาเยอะมากเลยนะ นี่เขามีกุ้งแม่น้ำด้วยเห็นไหม แต่คือ ขี้เกียจแกะนะคะ นี่เราก็มาแล้ว เดี๋ยวให้ดู โอเค แล้วเขาก็ค่อยๆทยอยเนื้อ มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้ว คือจริงเขาก็มีแบบว่าพวกผัก เครื่องเคียงเยอะมาก แต่เราจะเน้น เนื้อนะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวยังมาไม่ครบนะคะ แล้วก็นี่ น่ากินมาก คือจะบอกว่าปลาหมึกที่นี่เขาอร่อยมากอะ โอเค ยังมาไม่ครบ เชฟก็เริ่ม ปิ้งเรียบร้อยแล้ว ร้านโปรดนะคะ <laughs> และที่นุ่นขาดไม่ได้ก็คือกระเทียมนะคะ เชนบอกว่า <laughs> นิวกินกระเทียมสองอย่างเลยนะทั้งกระเทียมสับทั้งกระเทียม ฉันจะทานกระเทียมย่าง มันอร่อย นะคะทานมัน Dad I'll eat garlic โอเค
Okay.
<laughs> โอเค ตามนั้นนะคะ โอเคแล้วเทมปุระโรก็มาเรียบร้อยอ่ะ Put right here โอเค แล้วหมูชาชูก็เพิ่งมานะคะ หมูชาชูเนี่ย เราไม่ต้องปิ้งกินได้เลย ไก่อะไรก็ไม่รู้ แซ่บเวอร์ค่ะ อร่อยทุกอย่าง เราจะบอกว่าตับที่เนี่ยอร่อยมากค่ะ ตับ ไม่แน่ใจว่าตับหมูหรือตับเนื้อ อร่อยอ่ะ อร่อยจริงจัง จะบอกว่าเริ่มอิ่มแล้วแหละ <laughs> ดูกับข้าว กับข้าวเต็มโต๊ะเลย คืออร่อยมากอ่ะ จะบอกว่าหมูชาชูกับปลาหมึกที่นี่คือสุดยอด คือไม่แปลกใจทำไมคนถึงเยอะ และเชนถึงชอบ เพราะปกติเชนเป็นคนไม่ชอบกินปิ้งย่างเลย คือนุ่นต้องคะยั้นคะยอมา แต่พอบอกว่ามาร้านเนี้ย เออมาง่ายอะนางชอบมากค่ะประมาณแล้วค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ฝนตกพรำๆอยู่ข้างนอก Bye Dad.
Bye.
<laughs>